สวัสดีครับ วันนี้ร้านปอชัยพรการช่าง ก็มาทำปล่องดูดควันครับ นี่เป็นเตากวนกะละแม ฝาชีก็อันนี้ฝาชีเขายาว ยาวเมตรยี่สิบ กว้างเมตรหนึ่งใช้เครื่องหนึ่งแรงครับผม เสียงก็จะกระหึ่มประมาณนี้ครับ ของเดิมเป็นพัดลมอินเลต ภายนอกก็ เดินท่อเจาะออกกำแพงเจาะหลังคา เครื่องตั้งบนหลังคาครับ อ้อ ตั้งขาเครื่องสร้างขาเครื่องวางไว้บนหลังคา ยึดกับแป งานนี้จบด้วยหมวกครับ ด้านข้างก็เป็นบ้าน ฝั่งโน้นก็เป็นบ้าน ที่พักอาศัยโดยรอบ